ซื้อเยอะๆอะเหรอ
ก็ ซื้อขวดเดียวแหละ
ฮะไม่ต่ำกว่า20 ปีหรอกนะ
อืม
เป็นไง <laughs> เป็นไงธรรมดาที่ไหนนะตั้งแต่สมัยไหนอะเนี่ยสมัยปลูกบ้านนี่ยังเนี่ยถ่ายเก็บไว้ดู
อืม
ถ่ายเก็บไว้ดู
อะไร
วิดีโออ่ะ
ทำไม
หน้าปากบอก
ยิ้มดิถ่ายรูปเดี๋ยวให้ดู
ง่าย
ยิ้มทำงี้
ยิ้มก่อน
ง่ายดู
ทำก่อนทำอย่างนี้
ยกนิ้วอย่างนี้ นี่เป็นไง <laughs> เป็นไงธรรมดาที่ไหนนะ แหม
พอแล้ว
อ๋อ แล้วเนี่ยขันโค้กอะเอามาจากไหนนะ
นานแล้ว
นานแล้วเหรอ
ไล่ ตั้งแต่ น้องยังไม่เกิดหรอมั้ง
ฮะ กี่ปีแล้วหนูเกิดยังเนี่ย
ก็ซื้อไอ้โค้กกินนี่แหละ
คือซื้อโค้ก แล้วเขาให้ขันมาเลยเหรอ
มีแท่งไง
ซื้อเยอะๆเหรอ
ก็ ซื้อขวดเดียวแหละ
ฮะ ขวดเดียวแถมขันเลยอ่ะ
ก้อน ข้องแท่งแต่ก่อนนี้มีข้องแท่ง
อืม ซื้อโค้กแล้วแถมขัน
เดี๋ยว
ขันโค้ก ขันโค้กโคคาโคล่าโค้ก อันนี้มีดอ่ะ ฮะมีดเหล็กมันเป็นเหล็กอ่ะ มันไม่ได้ใช้เลยซื้อเก็บไว้ไง
ไม่แม่มึงมั้ง
นะ จำไม่ได้ละ มีด มีดทำครัวแล้วเนี่ย เยอะเลย
เลือกกี่ลูกก็ไม่รู้
โอ้ เหลือเยอะเห็นเหลือเต็มเลย
ก่อนนี้มัน10 ลูกก็รั่วไป ทั้งสองลูกก็สามลูกอะ
อืม เดี๋ยวนี้ไม่เห็นค่อยมีขายแล้วเนี่ย มีป่ะ
เหมือน
ไง
แต่ว่าค่อยมีค่ายอะ
กำลังสังกะสีไง แล้วแกซื้อไว้ทำอะไรตั้งเยอะตอนนั้นนะ
ตั้งแต่ประมาณแต่งอะ
นะอ๋อ ไปเวลาจัดงานสมัยก่อน
อืม
ซื้อเองเลย เพราะไม่ค่อยมีให้ยืมเหมือนสมัยนี้ไง ไม่มีค่อยมีที่ให้ยืม
กระทะเนี่ยมันกระทะแม่มึง
นะกระทะ อ้าวไง
ไม่ใช่ของกูหรอก
ท้าแม่
อืม
นานยังเนี่ยดูแล้วหนู
มึงจะเอาไปก็เอาไปสิ
เกิดยัง แล้วหนูเกิดยังเนี่ย
แม่มึงก็ไม่ได้ใช้
แล้วสมัยนั้นหนูเกิดยังเนี่ยกระทะใบเนี้ยเนี่ย
เนี่ยไปดูสิเนี่ย
ฮะ อืมเก็บเก่าเก็บไง
อืม
รอยใช้มีรอยใช้ไปหน่อยหนึ่งแล้วแล้วก็มาเก็บอ่ะ
อืม
ตั้งแต่สมัยไหนอะเนี่ยสมัยปลูกบ้านนี่ยังเนี่ย
ตั้งแต่มึงยังอยู่มั้ง
ไม่ได้เด็กๆเลยเหรอ
อืม ตั้งแต่มึงยังอยู่เนี่ย
โอ้ยแต่ถ้าหนูตั้งแต่หนูเกิดมาหนูยังไม่เห็นเอาหยิบใบนี้มาใช้เลย ไม่ต่ำกว่า20 ปีแน่นอนใบนี้
ต้องไม่รู้กี่ปีมาแล้ว
นะไม่ต่ำกว่า20 ปีหรอกนะ
อืม
เพราะตั้งแต่ตอนเด็กอยู่บ้านนี่ก็ไม่เคยเห็นกระทะใบนี้เลย เพิ่งเห็นเนี่ย
ไม่ไปกับพ่ออ่ะ
แต่ที่ชอบนะแก้วโค้ก
ฮะไปแล้ว
ชอบมากเลยแก้วโค้ก แกบอกว่าให้เอาอันใหม่ไปใช่ไหม แกบอกมีขันอันใหม่อีก แต่ไม่เอา
ลูกใหม่ๆหรือมีอะไรลูก
ไม่อยากได้อยากได้แก้วโค้ก
ต้อง
<laughs> นี่
ก็คือ
อ๋อ